มาดูเรื่องรถแต่งซิ่งครับ คือเพจดังอยากเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เนี่ยแชร์คลิป TikTok ครับ แล้วก็ระบุข้อความว่ารถสวยไหมสะพานใหม่เลียบชายทะเล มาดูคลิปนี้ฮะ นี่คันนี้เลยครับ
อุ๊ย
แต่งเตี้ยแป๊กนี่ไฟแลบ
โอ้ท้ายลิ
ท้ายฮะ
เออท้าย
กระบะสีน้ำเงินคันนี้นะครับจากคลิปนี้เนี่ยเอ่อเป็นรถยนต์กระบะแต่งซิ่ง
ถนนเลย
แล้วก็วิ่งอยู่บนสะพานใหม่ ก็มีชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมากทีเดียวครับ มีทั้งกลุ่มวัยรุ่นที่เชื่อว่าน่าจะเป็นพวกเดียวกันนะครับแหมอวยกันน่าดู แล้วก็มีกลุ่มที่ไม่เห็นด้วย
อืม ค่ะ
เนื่องจากเห็นว่า ขับแบบนี้เนี่ยแต่งขนาดนี้เนี่ยน่าจะสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านได้ ทีนี้พอเข้าไปดูใน TikTok ครับ ก็ไปเห็นโอ้โหอีกหลายคลิปนี่ไหมฮะมีพ่นควันปล่อยควันนี่เขาแต่งได้
อุ๊ย โอ้โฮนี่ไม่เหมือนรถยนต์ใช้งานปกติเลยค่ะเนี่ย
ครับนี่แต่งซิ่งโชว์อย่างเดียวฮะคือมีหลายคลิปด้วยกัน
ค่ะ
แล้วแต่ละคลิปเนี่ยจะเห็นว่าเป็นรถกระบะคันนี้แหละฮะสีน้ำเงินนี่แหละครับโหลดเตี้ยติดพื้น แล้วก็วิ่งโชว์มีทั้งไฟแลบออกท้าย มีไอ้น้ำพุ่งออกมาด้านหน้ารถนะครับ แต่ละคลิปเนี่ย บางคลิปเนี่ย ก็จะมีเพื่อนๆถ่ายไว้เองก็มีประชาชนทั่วไปที่ไปพบเห็นถ่ายไว้ก็มี แล้วก็มาลงในโซเชียลนะครับ ก็มีหลายคำถามครับ อยากจะมีมีบางคนเนี่ยถามว่าเอ๊ะทำแบบนี้เนี่ยผิดไหมนะครับที่จากการตรวจสอบก็เห็นคลิปเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปตั้งด่านจับกุมแก๊งรถกระบะซิ่งกลุ่มนี้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าไม่มีการเกรงกลัวฮะแล้วก็ยังคงนัดกันมารวมตัวเป็นประจำในวันสุดสัปดาห์ อย่างเช่นวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยยังนัดกันอยู่เหมือนเดิม ทีนี้จากการลงพื้นที่ไปตรวจสอบในคืนที่ผ่านมาไม่พบครับแหมกลุ่มรถยนต์กระบะแต่งซิ่งกลุ่มนี้ไม่เจอนะฮะพบแต่ร่องรอยการเบรกนี่แบบนี้ฮะ
ค่ะ อาคราบดำ ๆบนพื้นอะนะ
อ่าเป็นการเบิร์นยางนะครับ
ค่ะ
สอบถามนักท่องเที่ยวแถวนั้น แต่ก็ไม่มีใคร แสดงความคิดเห็นครับและจากการสอบถามพ่อค้ารถเล่ ก็เล่าให้ฟังว่ารถยนต์กลุ่มนี้เนี่ยมาเป็นประจำครับตำรวจ เข้ามาแต่ดูเหมือนกลุ่มพวกนี้ก็ไม่เหมือนเหมือนนกรู้ฮะพอรู้ว่าตำรวจจะมาวันไหนเนี่ยก็จะหลบไปเลยนะครับ
เออ
วันไหนตำรวจจะเข้าก็ไม่ขับรถมาโชว์เออนี่
เออ
burn นี้เรียก burn ฮะนี่ burn ยางเลย